โอ้โห มีอย่างนี้แล้วด้วยนะครับ พอดีอ่านจากเว็บไซต์ IT24 ชั่วโมงนะครับผมหัวข้อนี้
Heading Level 1ไปเที่ยวญี่ปุ่นต้องระวังกระเป๋าเดินทางไฟฟ้าผิดกฎหมายห้ามใช้ในญี่ปุ่น
คืออ่านข่าวกระเป๋าเดินทางไฟฟ้า ตอนแรกนะครับผมก็เอ๊ะมันคงจะเป็นระบบแบบว่ากดปุ๊บกระเป๋ามันเปิดขึ้นมา แต่พออ่านข่าวดีๆครับ
ไปเที่ยวญี่ปุ่นต้องระวังกระเป๋าเดินทางไฟฟ้าผิดกฎหมาย
เออมันผิดกฎหมายยังไงอ่ะ
โดยญี่ปุ่นได้ออกกฎห้ามใช้กระเป๋าเดินทางไฟฟ้าในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสนามบินและพื้นที่สาธารณะอื่นๆเพื่อความปลอดภัยของประชาชน
เออมันกระเป๋าเดินทางไฟฟ้า มันเพื่อความปลอดภัยเหรอ
Figure has detect caption IP out of figure list with 3 item สัญลักษณ์หัวข้อย่อความปลอดภัยคนโดยซึ่งหมายความว่าผู้ใช้งานที่จะขับกระเป๋าเดินทางต้องมีใบขับขี่และปฏิบัติตามกฎจราจรครับซึ่งหมายความว่าผู้ใช้งานที่จะขับกระเป๋าเดินทางต้องมีใบขับขี่และปฏิบัติตามกฎจราจร
อ่า ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือในเมืองไทยเรื่องกฎหมายอันนี้น่าจะยังไม่ได้มีรองรับหรือเปล่า แต่ว่าในญี่ปุ่นเขามีแล้วนะ คือ พอผมอ่านข่าวนี้ปุ๊บฮะ กระเป๋าเดินทางไฟฟ้าและขับขี่ได้ คือเขาเอากระเป๋าเดินทางมาร่วมมา collab กับสกูตเตอร์ไฟฟ้า โอ้โหสกูตเตอร์ยังไม่เคยขับเลย ก็เลยเกิด โอ้โหขอบคุณไอที24 ชั่วโมงเปิดโลกให้ผมเลย ผมอาจจะไม่ค่อยมีกระเป๋าเดินทางกับเขายังไม่เคยมีของตัวเองในชีวิตนะครับ ไปยืมเขาโดยส่วนใหญ่ ผมก็เลย
ไทยวงเล็บเปิด English Box
ไปที่
Y Y O U U N C
YouTube ดีกว่า
T U B E S O M กำลังโหลดเพจ
ลองไปที่เว็บ YouTube นะครับ
YouTube Clickable การโหลดเสร็จ
แล้วก็
Clickable Dialog
ค้น ห
Banner Landmark Clickable Search Landmark Banner
ากระเป๋าเดินทางไฟฟ้าดูซิ คือไปดูรีวิวซะหน่อย
ไทยวงเล็บเปิดไทยแลกกอไก่รอเรือ
กระเป๋า
เอปอราจัตวาเอดออีนอหูทออางองูไอไม้ฟอฟอฟันโทอา
เดินทาง ไฟฟ้านะครับ อันนี้ผมใช้โปรแกรมอ่านหน้าจอ NVDA นะครับ ที่ทำให้คนตาบอดสามารถเข้าถึงและใช้งานคอมพิวเตอร์ได้นะอินเทอร์เน็ตได้ด้วย Enter
กระเป๋าเดินทางไฟฟ้าวงเล็บเปิด
ปุ๊บ แล้วเขามีมาพักหนึ่งแล้วครับเพื่อนๆ
Clickable Navigation Landmark สำรวจ Heading เพิ่มเติมจาก YouTube Head Main Landmark Clickable Review Review 43 กระเป๋าเดินทางไฟฟ้าที่แก๊งสี่สาวเขาใช้กันโดยมโนวิวซีเกนีบัตออฟฟิเชียลพาร์ทเนอร์การดู 28,106
เนี่ยมันมีจริงๆ เดี๋ยวลองเข้าไปดู อย่างเงี้ย
Main Landmark คลิก
สุวรรณภูมิประเทศไทยของเราเป็นไง โอ้โหตาลีน่ารักนะครับ วันนี้แหละจะบอกคุณผู้ชมว่าโมโนวิวเนี่ยได้สิทธิ์นะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วก็
ขอพึ่ง
เนี่ย
service maintenance ต่างๆเนี่ยครบถ้วนแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยดู 54 เซนติเมตรแต่พอ Extend เขาออกมาเป็นโหมดของการเคลื่อนที่แบบนี้แล้วเห็นไหมส่วนมิตินะครับของกระเป๋าเวลาที่เรา extend หรือว่าเปลี่ยนของเขาเป็นโหมดของสกูตเตอร์ไฟฟ้าแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับก็จะมีความสูงกับความยาวที่เปลี่ยนไปนะครับจะอยู่ที่ 57 เซนติเมตรครับ
อ่ะ
Off 2
โอเคผมเปิดให้ได้ฟังแค่ประมาณนี้นะ คือเขาเป็นกระเป๋าเดินทางเนี่ยแหละครับ แต่ว่า รุ่นที่เขารีวิวเนี่ยน่าจะเป็นรุ่นเขามีหลายรุ่นเนาะอันนี้เป็นตัวอย่างเพื่อนๆสามารถอาจไปฟังรีวิวกันได้ ใส่แบตเตอรี่ลงไปปุ๊บมันเหมือน power bank นะถอด power bank ถอดแล้วก็ใส่ power bank ลงไปถ้าใส่เนี่ยคือจะใช้งานกดปุ่มปุ๊บเขาก็จะมีการขยายออกมาเป็นสกูตเตอร์แล้วสามารถขึ้นไปนั่งเขาบอกรองรับน้ำหนักได้ถึง110กิโลกรัมนะครับผมแล้วก็ สามารถที่จะนั่งกระเป๋าเดินทางขับขี่กระเป๋าเดินทางเนี่ยได้ระยะทางสูงสุดที่10กิโลเมตรขึ้นทางลาดชันได้เอียง ทางลาดชันเอียง12องศาขึ้นสูงได้ในระดับหนึ่งเลยโอ้โหคืออะไรมันจะขนาดนั้นไม่ใช้งานปุ๊บก็ถอดเอา power bank ออกกดเก็บล้อเข้ามาเหรอฟืบกลายเป็นกระเป๋าเดินทางลากได้ตามปกติอีกด้วยคือเดี๋ยวนี้มันจะพัฒนาไปจนผมตามไม่ทันแล้วเหรอคือต้องขออภัยอาจจะไม่สามารถนำ เปิดคลิปของทางใน YouTube ได้ยาวๆนะครับเพราะว่าไปติดตามจากช่องเขาเพื่อนๆลองไปหาข้อมูลกันเพิ่มเติมนะแต่ว่าต้องบอกว่ารุ่นที่มันสามารถกดเหมือนแปลงร่างเป็นกระเป๋าเดินทางกลับมาเป็นกระเป๋าเดินทางแล้วก็ปรับเป็นสกูตเตอร์ได้เนี่ยราคา 29,900 รุ่นเมื่อกี้นะน่าจะใช่แล้วก็จะมีรุ่นรองลงมาที่ อาจจะต้องเป็น manual มากขึ้นก็เหลือแค่หมื่นกว่าบาท 20,000 แล้วก็ขนาดเล็กใหญ่ไม่เท่ากันนะที่ผมไปฟังดูมาเพื่อนๆก็สามารถไปหาฟังได้นี่ก็เป็นเรื่องข่าวด่วนข่าวไวข่าวดีข่าวร้ายไอทีที่ นำมาบอกกัน
New Notification from Microsoft Edge ลุ้นพร้อม
<laughs> โอ้ แล้วก็ต้องบอกว่า เขามีแอปเชื่อมต่อด้วยแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแอปมันจะเข้าถึงมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าโอ้โห สำหรับ คนตาบอดเราจะขับขี่เจ้ากระเป๋าเดินทางตัวนี้ได้ไหมกระเป๋าเดินทางไฟฟ้าเนอะอยากลองเล่นมั่งจังแต่ราคามันสูงเหลือเกินเอาเป็นว่า เทคโนโลยีมันไปไกล
New Notification from Microsoft
<laughs> ไปไกลเกินกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยกระเป๋าเดินทาง มา collab กับสกูตเตอร์กลายเป็นกระเป๋าเดินทางไฟฟ้าขับขี่กระเป๋าเดินทางได้ด้วยใส่ของเดินทางท่องเที่ยวได้แล้วก็ยังขับขี่ได้ด้วย โอ้มันจะอะไรจะขนาดนั้นกันมีอะไรที่ผมไม่รู้อีกเยอะเลยเนี่ยแต่ถ้าผมรู้เดี๋ยวผมนำมา บอกกันนะครับกับบริการหมอคอม1414 Plus วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับผม